ก็สวัสดีครับผมกับผมกัสซี่จากร้าน ฮาซุไดฟิชชิ่งนะครับแล้ววันนี้ครับผมก็มีรอกนะครับราคาประหยัด สาย spin ให้นานาทุกท่านนะครับแบบนี้นะครับ Weebass Timber ครับสวยๆงามๆครับสีเงินครับสีเงินมีแขนแต่งให้ด้วยนะครับ ลื่นๆเลยครับ วันนี้ครับเป็นเบอร์ 2,000 ครับ เบอร์ 2,000 งานเหยื่อปลอมงานปลาช่อนครับ ห้ามพลาดเลยครับตัวนี้ครับเป็น spool อลูมิเนียมครับนี่ครับ ได้ยินไหมครับ นี่ครับไปผมเปิดเบรกให้ฟังเสียงนะครับเสียงลั่นๆนะครับ เสียงลั่นๆครับนี่ครับสวยๆครับตัวนี้นะครับ มีรอบอยู่ที่5รอบ5ครับตัวนี้รอบ5ราคาไม่แรงเลยนะครับเบอร์ 2,000 ราคาเพียง760 บาทนะครับ760 บาทครับถูกมากครับราคาประหยัดเลยครับกับรอกตัวนี้นะครับ แล้วนะครับที่ร้านผมก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว Timber เหมือนกันนะครับเป็นเบอร์ 4,000 เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ 4,000 นะครับทางร้านเราก็จะมีเป็น Timber เหมือนกันครับแต่เราจะได้เป็น knob อีกแบบนะครับอันนี้เป็นงานพวกงานปลาบึก งานปลาสวายอะไรอย่างนี้ครับนี่ครับสวยๆครับเพิ่มอีกแค่20 บาทครับ ราคาที่790 บาทครับถูกมากๆครับครับรอกสวยๆได้ knob ด้วยนะครับ knob แต่งสวยๆครับ ลื่นๆเลยครับไม่ขึ้นมือ โอเคครับนั่นถ้านะคนไหนนะครับสนใจนะครับทักมาได้นะครับทางเพจ Hasudai Fishing ครับหรือ LINE @hasudaifishing นะครับติดกันเลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ